สวัสดีค่ะทุกคน แอดจะมาแนะนำซีรีส์เรื่ององค์หญิงใหญ่ค่ะ ซีรีส์เรื่ององค์หญิงใหญ่ ดำเนินเรื่องมาถึง EP 22 แล้วทุกคน ตั้งแต่ที่แอดดูมาตั้งแต่ EP 1 ถึง EP 22 ไม่มี EP ไหนที่ไม่ชอบเลยทุกคน ทั้งชอบทั้งฟินทั้งอิน ยิ่งลุงเผยอ่ะทุกคน ลุงเผยอ่ะ ทั้งขี้อ้อน ทั้งขี้งอน ทั้งอ่อยเก่ง หยอดคำหวานเก่ง โอ้ย ฟินทุกคนฟินมากๆ อยากให้ทุกคนไปตามไปดูไปฟินกันค่ะ ยิ่งเป็นฉากที่ลุงตามจีบป้า บอกได้คำเดียวเลยฟินจริงๆ เล่นเองชงเองจบเอง ลุงเผยเคยกล่าวไว้ว่า ลุงเผยไม่เคยผิดต่อใคร ยกเว้นองค์หญิงคนเดียวเท่านั้น แล้วพอลุงเผยได้ย้อนกลับมาในอดีต ลุงเผยก็เลยพยายามที่จะทำทุกอย่าง เพื่อให้องค์หญิงมีความสุข ให้องค์หญิงได้ทำในสิ่งที่องค์หญิงอยากจะทำ คือลุงพร้อมที่จะ support ป้าทุกอย่างเลย แล้วก็เข้าใจป้าทุกอย่างเลย มันเป็นอะไรที่มันฟินมากทุกคน แล้วป้าก็แบบ ในความที่แบบ เอ๊ะ ฉันแก่แล้วไง แล้วฉันกลับมาในช่วงวัยสาวอ่ะ อีกครั้งอ่ะ ก็เลยกลายเป็นโมเมนต์แบบน่ารักน่ารักอ่ะทุกคน ใครยังไม่ได้ดูอ่ะ รีบไปดูเลย ต้องรีบไปดูกันเลยทุกคน บอกเลยว่าไม่ค่อยดราม่านะ สำหรับแอด แอดว่าไม่ดราม่า เพราะว่าดำเนินเรื่องได้น่ารักดี ก็จะเป็นทางลุงเผยแหละ ที่ทำให้เราอมยิ้มตามไปได้ ในช่วงที่มีดราม่าบ้าง แต่ก็ไม่ได้หนักหน่วงขนาดนั้น เป็นซีรีส์ที่ดูได้สบายๆนะสำหรับแอดนะ ว่าแอดชอบซีรีส์แนวนี้อยู่แล้ว แล้วยิ่งเป็นแนวที่แบบพระเอกตามจีบนางเอกแบบเนี้ย เข้าทางแอดเต็มๆเลยทุกคน ใครที่กำลังมองหาซีรีส์นะ เราแนะนำจริงๆ แอดแนะนำมากๆเลยอะ อยากให้ไปฟินกัน แล้วคือตัวพระรองเนี่ย ก็หลงรักองค์หญิงเหมือนกันนะ หลงรักป้าหงเหมือนกัน แต่คือลุงเผยอะทำให้พระรองไม่มีตัวตนเลยอะทุกคน กลายเป็นบุคคลไม่มีตัวตนไปเลยอะ ลุงเผยจิกกัดได้น่ารักมากเลยอะ เอาซะแบบตัวรองของฉัน ไม่มีที่ยืนเลยอะทุกคน รับชมกันได้ทางยูคูค่ะ วันอาทิตย์ถึงศุกร์วันละ 2 ตอน เสาร์กับจันทร์วันละ 1 ตอนค่ะทุกคน ตามไปฟิน ตามไปอิน ตามไปจิกหมอนกับลุงเผยกันค่ะ ลุงเผยผู้คลั่งรักเมีย ผิดพลาดประการใดแอดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ เป็นคลิปแรกที่แอดมาพากย์เสียงโดยตรงจ้า